สวัสดีครับมา ว่าจะทำเป็น ไฟล์ขายโหลดใน Google น่าจะง่ายสุดละสำหรับผู้ที่มีคอม หรือวิธีที่ดาวน์โหลดด้วยครับ คิดเกมละ 50 บาท สำหรับการอัปโหลดใน Google เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าเครื่องนะครับ กรณี ถ้าโหลดเสร็จแล้วก็ไปโหลดโปรแกรมแล้วก็ใส่ในแฟลชไดรฟ์ อย่าลืมเห็นนะ ตอนนี้โซนี่ออกมา 4.91 แก้ไขครับ 4.91 ถูกแล้ว อย่าเพิ่งไปอัปเดตนะครับ ยังแก้ไม่ได้ ตัวอย่างเกมไททันเนี่ย มีทั้งหมด 4 ไฟล์ ย้ำนะก็คือ ผมจะอัพเป็น Google Drive ให้ ก็ไปโหลดเอาเอง ติดต่อทางไลน์ครับ คิดเกมละ 50 บาท ติดตั้ง part หนึ่ง part หนึ่งเสร็จแล้วมาต่อ part สอง รอ ให้มันเสร็จ part สองเสร็จแล้วมาต่อ part สาม เดี๋ยวเข้ามาดู part สามมีทั้งหมด หน้าเกมยังไม่ขึ้นยังติดตั้งไม่ครบ ไม่ได้แจกฟรีนะครับ ทำเป็น มีทั้งหมด 4 ไฟล์เกมนี้ คลิป 3 เสร็จแล้วมาต่อคลิป 4 3 กิกกว่าเกมนี้15 กิกกว่า เมื่อติดตั้งครบ 4 ไฟล์ PKG ก็เข้าเกมลุยกันเลย อันนี้ไม่ขึ้นหน้าปก ภาษาอังกฤษด้วยเหรอ โอเคเอา save อะไร save เอา save เลย มันจะสร้าง save เวลาเข้าเกมก็จะได้ง่ายขึ้นครับ ไม่ต้องมารอ reload อันนี้อะไรเอ่ย ไม่รู้อ่ะ easy ไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ครับ no ก็ได้นะ มันติดตั้งข้อมูลเพิ่มเติมก็ให้มันติดตั้งไป เพราะบางเกมมันอาจจะมีไฟล์มากกว่า15 กิก มาอย่างไว รู้สึกซื้อเป็นแผ่นเกมนี้จะมีราคาที่แพงอยู่นะยิ่งอังกฤษหายาก ถ้าซื้อเป็นแผ่นมันจะแพงอยู่นะครับเกมนี้ โอเคทำเป็นไฟล์ขายนะครับ อัปโหลดโดย Google Drive สนใจก็ทักมาครับเกมละ50 บาท โอเคครับผมเล่นเกมไม่เป็นก็รีวิวแค่ไตเติ้ลเกมแล้วกันฮะ สวัสดีครับ